สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ทุกๆวันอาทิตย์นะครับจะมีคอลัมน์คิดเหนือกระแสซึ่งเป็นคอลัมน์ที่เขียนโดยรองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑานะครับหรือที่เรียกกันว่าดอกเตอร์เสรี คอลัมน์นี้ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ ไทยโพสต์ อิสรภาพแห่งความคิดเป็นฉบับวันอาทิตย์ที่สองเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้อาจารย์เสรีให้ชื่อว่าพวกเขาชื่นชม พวกเรา ขมขื่น หมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเริ่มต้นเนี่ยอาจารย์เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับ ช่วงนี้เนี่ยถ้าหากว่าใคร ติดตามการให้รางวัล ติดตามการสำรวจความนิยม ไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง เป็นพรรคการเมือง เป็นรายการโทรทัศน์ หรืออาจจะเป็นคนอ่านข่าวหรือพิธีกรรายการต่างๆเนี่ย อาจารย์เสรีบอกว่า เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้สึกขมขื่นกับการที่คน จำนวนมากไปชื่นชมนักการเมือง ไปชื่นชมพรรคการเมืองไปชื่นชมพิธีกรและรายการทางโทรทัศน์เพราะว่าหลายคนที่ได้รางวัลได้รับความนิยมมีการกระทำที่ไม่ค่อยจะเหมาะสมสักเท่าไหร่นัก อาจจะมีการตั้งคำถาม ว่าคณะกรรมการผู้ตัดสินให้รางวัลเนี่ยเขามีมาตรการตัดสินกันยังไง ขณะที่ประชาชนกลุ่มหนึ่งกับคณะกรรมการชื่นชมผู้ได้รางวัลแต่พวกเราบางคนเนี่ยกลับมีความรู้สึกขมขื่น มันหมายความว่าอย่างไง บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องถามตัวเองเหมือนกันว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนเชยใช่ไหม เป็นคนโบราณหรือเปล่า เป็นคนที่ไร้รสนิยมอย่างสิ้นเชิงไหมหรือเป็นคนที่มีวิจารณญาณบกพร่องหรือเปล่าจึงไม่เห็นด้วยกับรางวัลที่พวกเขาได้รับ หรืออาจจะรู้สึกขมขื่นกับการให้รางวัลหรือการสำรวจคะแนนนิยมของนักการเมืองและก็พรรคการเมือง การที่มีนิตยสารเล่มหนึ่ง ให้รางวัลคนที่เขาถือว่าเป็นผู้นำแห่งอนาคตที่มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลง จริงๆเนี่ยเขาให้กันมาตั้งหลายปีแล้วแต่ละปีแต่ละปีก็มักจะเป็นคนกลุ่มเดิมนี่แหละ มักจะเป็นพรรคเดิมนี่แหละ พรรคที่มีทัศนะเป็นปรปักษ์กับระบอบการปกครองของประเทศไทย ซึ่งเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ใช่ประชาธิปไตยเฉยๆเพราะฉะนั้นได้เป็นไปได้ไหมว่า ผู้บริหารนิตยสารเล่มดังกล่าวเนี่ยเขาสนับสนุนการทำงานของกลุ่มการเมืองและพรรคการเมืองที่พยายามจะเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเรา ถึงได้ให้รางวัลคนที่มีความพยายามจะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอ่อนแอ หรือถ้าหากทำได้พวกเขาอาจจะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ไปเลยด้วยซ้ำไป เมื่อมีนิตยสารระดับโลกชื่นชมคนกลุ่มนี้แล้วจะไม่ให้พวกเราเนี่ย รู้สึกขมขื่นได้ยังไงล่ะ สถานการณ์จะเป็นเช่นนี้ไปอีกนานแค่ไหนหรือเขาจะทำไปเรื่อยๆเพื่อเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราจนชำรุดทรุดโทรมตามที่พวกเขาต้องการ คนพวกนี้เนี่ยมีการทำผิดกฎหมายที่ทำให้พวกเขาโดนคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง และพวกเขาก็มักจะสร้างวาทกรรมว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นเครื่องมือของนิติสงครามที่นำมาจัดการกับคนที่คิดต่าง พอจับตัวได้ก็ไม่ให้ประกัน ที่พวกเขาบอกก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานมีผู้คนจำนวนมากพูดหลายครั้งหลายครา ว่าคนที่โดนคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่ใช่คนคิดต่างแต่เป็นคนคิดชั่ว เป็นคนทำชั่ว ที่ผิดกฎหมายอาญาด้านความมั่นคงที่บอกว่าพวกเขาไม่ได้ประกันตัวมันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าการทำผิดครั้งแรกเนี่ยพวกเขาจะได้รับการประกันตัว แต่ที่ถูกถอนประกันในภายหลังเนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยทำผิดเงื่อนไขของการประกันตัวหรือเรียกว่าเป็นการทำความผิดเดิมซ้ำซากนั่นแหละ การที่มีเยาวชนซึ่งเป็นแนวร่วมเสียชีวิตในคุก พวกเขาก็บอกว่าตายเพราะไม่ได้รับการประกันตัว พวกเขาโทษกระบวนการยุติธรรมของไทยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยเธอตาย เพราะเธออดอาหาร เธอไม่ได้ตายเพราะเธอไม่ได้ประกันอย่าโทษกระบวนการยุติธรรมของไทยถ้าจะโทษเนี่ยก็ต้องโทษคนที่มันใจดำมันอำมหิตมันยุยงส่งเสริมให้เยาวชนเนี่ยออกมาทำผิดกฎหมาย แล้วเมื่อมีการประท้วงด้วยการอดอาหารก็ไม่มีใครไปพูดกับเธอให้เปลี่ยนใจ พอเธอตายก็โหนศพของเธอเพื่อผลประโยชน์ในทางการเมือง เวลานี้เนี่ยพวกเขาพยายามให้การตรากฎหมายนิรโทษกรรมพ่วงเอาคนที่โดนคดีทำผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปด้วย โดยอ้างว่าการทำผิดกฎหมายดังกล่าวเนี่ยมีแรงจูงใจมาจากการเมืองซึ่งอันนี้ มั่วมาก มั่วจริงๆมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเป็นกฎหมายคุ้มครองประมุขของประเทศ ไม่ให้ใครมาหมิ่นประมาท ไม่ให้ใครมาดูหมิ่น ไม่ให้ใครมาอาฆาตมาตร้ายเป็นกฎหมายที่มีความเป็นสากล ประเทศไหนๆเขาก็มีกฎหมายทำนองนี้กันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการปกครองในระบอบไหนก็ตาม พวกที่โดนคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ดูหมิ่นหยามเกียรติล้อเลียนหมิ่นประมาทแล้วก็อาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นองค์พระประมุขของชาติด้วยกันทั้งสิ้น การสำรวจคะแนนนิยมของนักการเมืองและพรรคการเมืองเนี่ย ผลที่ออกมามันก็น่าแปลกใจ ที่คนในกลุ่มตัวอย่างยังนิยมชมชอบคนที่ได้คะแนนนำมาเป็นอันดับที่หนึ่ง ให้คะแนนนำทั้งตัวบุคคลและก็พรรคการเมือง ทั้งๆที่พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยทำสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรหลายๆเรื่อง พวกเขาไปวุ่นวายกับการแก้ไขหรือการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง สมาชิกในพรรคการเมืองและกลุ่มการเมืองของพวกเขามีคนทำผิดกฎหมายรวมๆแล้วเนี่ยเกือบร้อยคดี บางคนก็มีคดีไม่ต่ำกว่าสิบคดีรวมทั้งมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี้ด้วย และทำไมบุคคลในกลุ่มตัวอย่างของการสำรวจเนี่ยถึงได้ยอมรับ รับได้แล้วก็ชื่นชมพวกเขาสูงเป็นอันดับที่หนึ่งของประเทศทั้งคนทั้งพรรค พวกเขาเนี่ยมองไม่เห็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ชำรุดทรุดโทรมเลยหรือยังไงมองไม่เห็นเลยเหรอ ตอนนี้คนที่โดนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยก็ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในสภาหลายคน มีทั้งคนที่โดนศาลตัดสินลงโทษให้จำคุกไปแล้วแต่ว่าได้ประกันตัวออกมา บางคนก็กำลังรอวันพิพากษา นอกจากพวกเขาที่ได้รับคะแนนนิยมสูงจะทำผิดกฎหมายแล้วเนี่ย พวกเขายังโกหกเป็นไฟอีกต่างหาก พวกเขาโกหกกี่เรื่อง กี่ครั้งกี่คราวแล้ว แล้วก็โดนจับโป๊ะได้แทบทุกครั้งแต่ทำไมคนถึงไม่เห็นว่าคนโกหกเนี่ยเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือแล้วจะให้มาเป็นผู้นำประเทศหรือมาตั้งรัฐบาลได้ยังไง อย่าลืมนะข้อความที่บอกว่าคนโกหกไม่ทำชั่วไม่มีอย่าลืม นอกจากการทำผิดกฎหมาย นอกจากการโกหกแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องที่พวกเขาพยายามจะยกเลิกสิ่งที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยเรา ทำให้ค่านิยมที่ดีงามความเชื่อความศรัทธาหลายๆอย่างเป็นผลทำให้วัฒนธรรมไทยเราเสื่อมอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ สิ่งที่พวกเขา ทำให้วัฒนธรรมของไทยเราเสื่อมก็คือค่านิยมเรื่องความกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และก็แผ่นดินไทย เรื่องการเคารพนบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องการนับถือศาสนา เรื่องการเคารพกฎกติกาต่างๆทั้งในสถานศึกษาและที่ทำงาน เวลานี้ในกลุ่มเยาวชนบางพวกเนี่ยความมีระเบียบวินัยเสื่อมไปหมด ไม่มีการเคารพกติกาของการอยู่ร่วมกันโดยอ้างเรื่องความทัดเทียมซึ่งมันไม่มีอยู่จริงในโลกนี้ เรื่องการไม่ยอมถูกกดทับให้เป็นทาสเป็นการยัดเยียดข้อมูลที่ผิดๆใส่หัวของเยาวชนจนมีพฤติกรรมและทัศนคติที่ผิดๆไป การที่พวกเขามีเรื่องไม่ดีไม่งามมากมายแต่พวกเขายังได้คะแนนนิยมสูงเป็นเพราะว่าหน้าตา วาทกรรมพื้นฐานในการหาเสียงของพวกเขาโดยเฉพาะคำว่าเปลี่ยนแปลง รวมทั้งนโยบายประชานิยมที่มีไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยข้อ นั่นแสดงให้เห็นว่ามีคนจำนวนหนึ่งอยากจะได้ผลประโยชน์จากประชานิยม บางคนก็เบื่อนักการเมืองเก่าๆที่ทำงานการเมืองแบบน้ำเน่าช่อราษฎร์บังหลวงแล้วก็มีประชาชนอีกเป็นจำนวนมากที่เป็น เอฟ ซี ของนักการเมืองที่มีลักษณะเป็นโอปป้าดาราเกาหลี ไม่ใช่ความนิยมชมชื่นทางการเมืองเท่านั้นที่ทำให้พวกเราเนี่ยรู้สึกขมขื่น ในแวดวงสื่อมวลชน ก็ทำให้พวกเราเนี่ยขมขื่นได้เช่นเดียวกัน คนหน้าจอโทรทัศน์ที่ได้รางวัลเพราะรางวัลเรตติ้งดีแต่การทำงานของเขาเนี่ยหลายครั้งมีคนตำหนิว่าเป็นการทำงานที่ไร้จรรยาบรรณ แต่เขาก็ได้รับรางวัล ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคณะกรรมการตัดสินจากเรตติ้งโดยไม่สนใจจรรยาบรรณของการทำหน้าที่สื่อมวลชนหรือเปล่า อาจารย์เสรีบอกว่าถ้าหากเป็นเช่นนั้นเนี่ย เราก็คงจะไปทำอะไรไม่ได้ เราก็คงจะต้องขมขื่นกับความชื่นชมของคนบางกลุ่มบางพวกต่อไปนะคะ แต่จะโทษคนทำสื่ออย่างเดียวเนี่ยก็คงไม่ได้ต้องถามว่าทำไม ทำไมรสนิยมของคนบางกลุ่มบางพวกเนี่ยถึงได้เป็นเช่นนี้ เลยทำให้รายการบางรายการที่ไม่มีจรรยาบรรณได้รับรางวัลประดับเกียรติยศกันแบบนี้ ถ้าจะหายขมขื่นเนี่ยคงต้องมีการรณรงค์ให้มีการปรับรสนิยมและวิจารณญาณกันอย่างเข้มข้น เอาละ แม้ว่ามันจะยาก แต่เราควรจะเริ่มต้นนับหนึ่ง ถ้าหากว่าเราไม่เริ่มรณรงค์กันเนี่ยเราอาจจะต้องขมขื่นกับความชื่นชมและคะแนนนิยมที่พวกเขามีให้กับคนที่มีปัญหาด้านจริยธรรมไปอีกนานเหมือนกัน และประเทศไทยที่รักของเราจะเป็นเช่นไร อาจารย์เสรีบอกว่าลองไปคิดดูกันหน่อยนะคะหรือว่าจะปล่อยเลยตามเลยโดยที่ไม่คิดจะแน่วแน่แก้ไขอะไรกันทั้งสิ้นเลยยังไงดีล่ะคะ